สวัสดีครับแฟนๆตรงประเด็นกับช่องตรงไปตรงมา TV ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า เดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเช้าวันนี้เรามาพูดคุยกันก็คงจะเป็นประเด็นสั้นๆตามหัวข้อที่บอกว่าอาชญากรหน้ากากนะพบแล้วจริงหรือไม่ เนื่องจากมามีกระแสข่าวอยู่พอสมควร นะครับมาหยอดเป็นคนโน้นคนนี้บอกว่าเอาละตอนนี้นะครับก็จะกระชากหน้ากากอาชญากร นะครับคืออาชญากรหน้ากากก็คือกรณีที่มีคนใกล้ชิด นะร้อยเอกธรรมนัสนะครับเป็นผู้ติดตามร้อยเอกธรรมนัสไป มีข่าวกรณีที่จะส่งหน้ากากไปจีนสองร้อยล้านชิ้นนะคุณอัจฉริยะก็ออกมาแฉว่าพบแล้วนะครับเจอแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวจะ แฉรายชื่อหรือแฉรายละเอียดทางด้านของ หลายฝ่ายนะครับแม้กระทั่งนายไพศาลอดีตที่ปรึกษาพลเอกประวิตรก็ออกมาบอกว่าเอาใกล้แล้วใกล้จะพบแล้วถามว่าความจริงแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถกระชากหน้ากาก นะของอาชญากรหน้ากากได้จริงหรือไม่นะตราบใดที่ยังมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรยังอยู่อะไรทำนองนี้ด้านคุณธรรมนัสก็บอกก็จะกระชากเหมือนกันนะ นะครับว่าเอาจริงนะจะกระชากออกมาให้ได้ว่าของจริงหรือคนจริงหรือใครกันแน่อะไรทำนองนี้แต่วันนี้เราก็ยังไม่เห็นวี่แววการกระชากหน้ากากนะอันนี้ก็คือประเด็นที่สังคมเราคงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าอาชญากรหน้ากากนะครับขนาดคนไทยเราลำบากกับ การหาหน้ากากมาสวมใส่มาปิดจมูกมาปิดปากในช่วงของโควิด สิบเก้า แต่ก็มักจะมีนะครับไม่ใช่มักจะมีแล้วก็มีผู้ฉกฉวยโอกาส นะในการที่จะเอาหน้ากากนี้ไปจำหน่ายในต่างประเทศก็ดีหรือแม้กระทั่งจำหน่ายในประเทศในราคาที่สูง ทุกวันนี้นะครับหน้ากากหาซื้อก็ยังยาก ราคานะครับก็ยังอยู่ที่นะครับไม่ต่ำกว่าสิบห้าบาท ถ้าหาได้นะครับในประเทศไทยเนี่ยนะฮะเอายกเว้นจะมีจะแจกอยู่บ้างแต่ก็ไม่เพียงพอนี่คือประเด็นปัญหาที่เราจะต้องช่วยกันว่า ถ้าแน่จริงนะร้อยเอกธรรมนัสคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็คนที่มามีเรื่องมีราวก็เป็นผู้ติดตามเป็นคนใกล้ชิด ถ้าขนาดนี้ยังกระชากหน้ากากอาชญากรออกมาไม่ได้ ปล่อยให้คนอื่นมาแฉ ผมว่านะคุณเสียชื่อเป็นไปไม่ได้นะครับที่ร้อยเอกธรรมนัสจะไม่สามารถหาข้อมูลเหล่านี้ได้ถ้ามีความตั้งใจและเป็นไปไม่ได้ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใส่ใจเรื่องนี้จริง จะต้องกระชากหน้ากากอาชญากรหน้ากากออกมาให้ได้ นะครับอย่างน้อยๆเรามองว่านี่คือการทำร้ายทำลายประเทศชาติและประชาชนก็เป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองอยากจะพูดในกรณีของ ฝ่ายค้าน นะครับที่กำลังรวบรวมรายชื่อ เพื่อ รวบรวมสสเสนอยติขอเปิด สมัยวิสามัญ นะครับในการประชุมรัฐสภาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งมันสวนทางกับคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเอาเหตุการณ์อย่างนี้เราต้องออกมาช่วยกันแก้ไข นะเราต้องมาสามัคคีกันแต่ปรากฏว่าพอฝ่ายค้านรวบรวมสส เพื่อที่จะเสนอชื่อเสนอเปิด สมัยวิสามัญนะครับในการประชุมรัฐสภาปรากฏว่าในซีกสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเริ่มออกที่จะมาตอแยและคัดค้านว่าไม่เห็นด้วย นะกับการที่จะเปิดสมัยวิสามัญเพราะกลัวจะโดนด่า แล้วไปมองในแง่ลบว่านะเปิดมาก็เพื่อด่าเท่านั้นอันนี้คือปัญหาถามว่าที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดอย่างนั้นจริงใจหรือเปล่า แน่จริงนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่จริงอยากเห็นการแก้ปัญหาร่วมกัน มันปฏิเสธไม่ได้ คุณจะต้องมีการประชุมร่วมกันของสองสภารัฐสภาเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง วันนี้การแก้ไขปัญหาของรัฐบาลถามว่าเป็นระบบแล้วหรือยังผมมองว่ายังไม่เป็นระบบ นะครับถ้ามองเป็นระบบมันจะต้องแก้ปัญหาได้เป็นเรื่องๆอย่างเช่นกรณีปัญหาหน้ากาก ก็ยังแก้ไม่ได้และก็ยังเป็นปัญหาอีกต่อไปนะครับคือไม่เป็นระบบสองระบบการบริหารจัดการถ้าสมมติมีคนไข้หรือมีคนติดหวัดมากขนาดไหนคุณจะบริหารจัดการอย่างไรคุณเตรียมโรงพยาบาลอย่างไรแพทย์แต่ละสถานที่ในประเทศไทยนี้นะครับเมื่อเกิดขึ้นแล้วคุณจะมีมาตรการในการกักกันมีมาตรการในการดูแลรักษามีมาตรการในการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออย่างไรผมก็ยังไม่เห็นระบบตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจึงบอกว่าวันนี้ประเทศไทยอยู่ในอัตราเสี่ยงอัตราเสี่ยงที่สูงประชาชนต้องระวังตัวเองแต่ปัญหาก็คือว่ามันจะระวังยังไงถ้ามาตรการของรัฐไม่เด็ดขาด นะครับมาตรการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะต้องมาเป็น step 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 นะว่ากันเป็นขั้นๆเลยทีเดียวแต่พอเขาจะเปิดสมัยวิสามัญนะครับเพื่อที่จะถกเถียงเพื่อจะหาข้อยุติระดมความคิดเห็น ทางภาค ซีกของพรรคพลังประชารัฐนะครับพรรคประชาธิปัตย์ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าดูข่าวช่วงก่อนๆจะบอกว่ามีการส่งรายชื่อกันว่าอย่าให้มีการเปิดสมัยวิสามัญนะนะเดี๋ยวจะโดนด่าเอาถ้าคุณกลัวอย่างนี้คุณอย่าเป็นรัฐบาล ถ้าคุณกลัวการแก้ปัญหาอย่างนี้คุณอย่าเป็นรัฐบาลนะครับการแก้ปัญหาที่ มันไม่เป็นระบบ การแก้ปัญหาที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารงานมาหกปีกว่าๆยังไม่สามารถจัดระบบในการแก้ปัญหาได้แต่พอมีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ฝ่ายค้านจะขอยื่นยตินะครับขอเปิดอภิปราย ประชุมวิสามัญ ปรากฏว่าเอาไม่เห็นด้วยเดี๋ยวกลัวจะโดนด่าไอ้ความคิดอย่างนี้ผมว่าขจัดจากคำว่านักการเมืองออกไปได้เลยนะครับคุณเป็นนักการเมือง นะคุณเป็นสสซีกใดกันแล้วแต่ถ้าคุณ คิดจะแก้ปัญหานะครับบางเรื่องถือเป็นปัญหาใหญ่โควิดไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะครับ วันนี้ เศรษฐกิจ ติดลบนะครับ นะ ไตรมาสปีหกสามเนี่ยติดลบนะประเมินประเมินโดยรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุดศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธุรกิจของ เอส ซี บี เนี่ย นะ เอส ซี บี เนี่ยนะครับคือ ติดลบปีหกสามเนี่ยครับต้นปีแรกเนี่ย ศูนย์จุดสาม เห็นไหมจากเดิมเราประเมินว่า หนึ่งจุดแปด ไม่ใช่เราแล้วครับเขาประเมินกันเองว่า หนึ่งจุดแปด อันนี้ หนึ่งจุดแปด ก็ประมูลเวอร์แล้วประเมินเวอร์แล้ววันนี้ประเมินใหม่นะครับจะติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คิดดูนะครับนี่ขนาดต้นปีหกสามเองนะ และโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับไม่รู้จะเกิดไปอีกเท่าไหร่ถ้ามาตรการของรัฐบาลเป็นอย่างที่พลเอกประยุทธ์ทำอยู่ทุกวันนี้อย่างไม่เป็นระบบผมมองว่า มันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณต้องจริงใจ นะครับอย่างน้อยคุณต้องสั่งพรรคพลังประชารัฐได้ไม่ว่าผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคอย่านะครับคำมูอย่าพูดเลยนะเขารู้กันหมดไม่ทันอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่นะครับว่าอะไรคืออะไรอย่างน้อยๆให้มีการเปิดสมัยวิสามัญถกเถียงปัญหากันครับว่าแต่ละคนมีแนวคิดอย่างไรเพราะอย่าลืมทุกฝ่ายทุกซีกทั้งฝ่ายค้านนะครับฝ่ายรัฐบาลเป็นหมอเป็นแพทย์ก็เยอะแยะคนที่มีความรู้ความชำนาญก็เยอะแยะสมัยแก้โรคซาร์ก็แก้โดยพรรคอะไรสมัยนั้นก็แก้ไขปัญหาได้ก็สามารถที่จะมาระดมความคิดในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบระบบนะครับแล้วสำคัญก็คือว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศถ้าสมมุติว่าการแก้ปัญหานั้นไม่เป็นระบบก็ถึงขั้นหายนะได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะครับการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลในเรื่องของ อาการช่วยเหลือ ประชาชนที่มีภาระหนี้ ก็ยังไม่ผมยังมองว่าลำบากนะ ต่อให้รัฐบาลหรือแบงก์ชาติประกาศนะครับมีนโยบายมาตรการ จ่ายเฉพาะดอกขยายการชำระสองปีนะฮะต้นยังไม่ต้องผ่อนนะลด ดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรกันแล้วแต่แต่ปัญหาคือยังไงรู้ไหม วันนี้ต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยประชาชนโดย ส่วนใหญ่มากๆนะครับมีภาระหนี้ทั้งสิ้น ทุกคนต้องเข้าร่วมโครงการนี้เรียกว่าแทบทุกคน อันนี้สำคัญนะครับเพราะทุกคนได้รับผลกระทบ จะไปมองว่าชาวไร่ชาวนาไม่ได้รับผลกระทบก็ไม่ใช่อีก นะครับบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนื่องจากคุณเป็นชาวไร่ชาวนาก็ไม่ใช่เพราะผลกระทบมันเป็นพวงนะครับมันเป็นวัฏจักร เอาง่ายๆทุกอาชีพวันนี้ประชาชนทุกคนได้รับผลกระทบจากโควิด ธนาคารพยายามจะเขียนเงื่อนไขว่าคุณจะต้องมีเอกสารหรือรายการว่าได้รับผลกระทบจากโควิดมันคืออะไร เพราะฉะนั้นประชาชนผมเรียกว่าแทบจะทั้งประเทศ จะขอร่วมโครงการของรัฐบาลในมุมของหนึ่งจ่ายเฉพาะดอกหรือนะครับจ่ายดอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจ่ายดอกเต็มสองขยายระยะเวลาในการชำระต้น นะฮะอันนี้มีมาตรการแน่นอนถามว่ารัฐบาลมีมาตรการรองรับทั้งหมดแล้วหรือยัง เพราะเท่าที่ผมติดต่อธนาคารไปนะครับก็หลายแห่ง นะฮะอย่างออมสินอาทิตย์หน้า นะ เอส ซี บี เนี่ยก็ยังตอบไม่ได้เพราะคนเข้าร่วมโครงการเยอะเหลือเกินถามว่าเงินสำรองหรือเงินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณวางแผนไว้สำหรับการที่จะผ่อนปรนในเรื่องนี้นั่นคุณมีมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่อง เอส เอ็ม อี เรื่องรายได้เรื่องหนี้สินของประชาชนได้ประเทศชาติผมมองเลยครับผมมองผมมองจากใจนะฮะผมว่าประเทศนี้แย่แน่ นะครับแล้วมันจะล้มเหลว นะครับเศรษฐกิจจะทรุดหนักๆประชาชนจะไม่มีรายได้คนจะตกงานนะครับนี่ก็คงต้องฝากกันวันอาทิตย์นะครับแม้วันอาทิตย์ก็ยังไม่หยุดนะ นะเนื่องจากว่าเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องการแก้ปัญหารัฐบาลเราคงจะต้องสะท้อนกันแบบนี้แหละครับเพราะเท่าที่เห็นมันยังไม่มันยังไม่ได้จริงๆนะครับมันยังไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์เป็นการเตือนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นการกระตุ้นรัฐบาล นะครับให้สำเนียกให้สำนึก นะครับในการแก้ปัญหาอย่างจริงจังอย่าเล่นการเมืองมาก นะครับการที่บอกว่าเปิดสมัยวิสามัญนั้นกลัวเขาจะด่านี่คุณกำลังคุณกำลังเล่นการเมืองเรื่องพรรคบางพรรคก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยรัฐบาลอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เห็นด้วยกับรัฐบาลร่วมรัฐบาลอย่างเงี้ยผมว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าไปเล่นการเมืองมากวันนี้ประชาชนมีความสำคัญมีความจำเป็นที่ต้องแก้ปัญหานั่นก็ฝากเป็นประเด็นไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ